เดี๋ยวเขาจะทำได้เนี่ย เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีทั้งหลาย พบปะกันย้ำตอนเนาะวันนี้ก็ก่อนจะเพลพอดีจบดี ได้มาหันกระต๊อบหลังหนึ่งนะที่อยู่กระท่อมไป บัดใจไปนะเนาะหัวนาละนี่เนาะ เป็นกระท่อมน้อยหลังหนึ่งกระท่อมกับนานี่มันคู่กันศรัทธาญาติโยม มันบ่งามตัวใดแต่ว่าถ้ามันมีนามีตรงอยู่ใกล้แล้วมันดูมีเสน่ห์อันนี้ก็ไม่เก่าๆนะ ไม่เก่าๆถึงนั้นนะเนี่ยพวกขึ้นเสียหน่อยนะ ปื้นก็มีหยังอะนี่มีฝากเนี้ย มีฝากมีหยัง อาตมาอาศัยมาพักตากผ้าเพราะมันเปียะ ทั้งผืนแล้วหลังจากที่เดินทางจาก อัน ป่าจ้าบ้านห้วยไข่บ้านห้วยไข่ตำบล ทุ่งหลวงทองกะ
ทุ่งหลวงทอง
บ้านห้วยไข่ตำบลทุ่งหลวงทองเนาะ ก็เดินทางมาจนถึงตอนนี้เขตอำเภอเชียงคำ
เขตอำเภอเชียงคำ
เป็นที่แปลกใจเข้ามาเขตอำเภอเชียงคำนี่ดินดำน้ำดีสะตา <laughs> ทั้งปูนสีจะแห้งแล้งหน่อยแต่ว่าเปิ้นก็มีอ่างน้ำอยู่แต่ที่นี่นี่หันเข้ามาปุ๊บนี่หันทุ่งนาเขียวขจีถึงสองฝั่ง แล้วก็มีต้น ยางพารา แล้วก็รีบๆไกลปุ่นน่ะ ขาวสกปรกปุ่นน่ะก็คืออันต้น เปิ้นปลูก บะลำไย
บะลำไย
โอ้บะลำไยงา ใส่สารดอกงามนะเป็นหม่อนดอย พอดีว่ามาถึงงานกระท่อมหลังนี้กระต๊อบหลังนี้เนี่ยเจ้าของเปิ้นทำนาอยู่พอดี ทำนารู้สึกว่าเปิ้นจะใส่ปุ๋ยนะเข้าเปิ้น จ้างละอ่อนมาพ่นปุ๋ยให้นะโยมปอก็ทักทายกันแล้วก็ขออนุญาตพักที่นี่หลวงปอเปิ้นก็ว่าโอ้ได้ก่ายเนาะ สบายตามสบายเลยอาจารย์นะพบปะเปิ้นแล้วศรัทธาญาติโยมจะสัมภาษณ์สักน้อยเนาะ วันนี้เป็นพระเอก MV ให้กับเนาะ
ครับ
<laughs> พ่ออย่างก็
ไหว้สา
พ่ออย่างก็
พ่ออาจารย์จัน
ฮะพ่ออาจารย์แหมซ้ำนะ
ครับอาจารย์จัน
โอ้พ่ออาจารย์จันมัคคนายกวัดหยัง
แต่กะบ้านเขาเนี่ยบ้านหมู่ 7เนี่ย
บ้านหมู่ 7เนาะ พ่ออาจารย์จันนามสกุลลูก
นามสกุลบัวแดง
พ่ออาจารย์จันบัวแดงบ้าน
บ้านหมู่ 7 ตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำ
หมู่ 7 ชื่อบ้านหยัง
บ้านแม่ตำ
อ๋อบ้านแม่ตำเขา
ครับบ้านแม่ตำ
บ้านแม่ตำหมู่ 7เนาะตำบลน้ำแวนก่อนคนแม่ตำมาอยู่นี่ยะ
อยู่เป็นผมเกิดมาเกิดตั้งอยู่นี่ละ
อ๋อพี่น้องชื่อบ้านแม่ตำเนาะตำบลบ้านแวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาอันนี้สุดซอยของงานพะเยาตั้งเพศเนาะ
มาสุดแต่มันยังมี เชียงคำและกับผู้ช้าง
อ๋อผู้ช้างแหมอยู่กะเชียงคำนี่ติดกับอย่างเทิง
ไอ้ผู้ช้างกะ
เทิงไปทางไหน ผู้สร้างแล้วก็เทิงกะ
ผู้ช้างอันแจงคำแล้วก็ผู้ช้างผู้ช้างแล้วก็เทิง
อ๋อไปผู้สร้างถ้าแล้วนี่ไปอันจากเทิงแล้วไปผู้สร้างแต่หัวตีน้ำท่วมแต่นั้นนะ
ครับครับ
ไปช่วยเหลือน้ำท่วม อันนี้ป่อปีนี้อายุต่อเฮ้ยป่อ
เดี๋ยวนี้ก็69แล้วจะ70แล้วเนาะ
จะ70แล้วกะ
อาจจะ70แล้ว
โอ้จะ70แล้วยังเดี๋ยวนี้จะได้700แล้วเนอะ <laughs> ปีหน้าฉลองได้ 700
ของเงินอายุมันกว่ายืนนะ
นี่ก็ปะกันพบกับอู้กันสนทนาธรรมกันอีป่อ
นั่นล่ะ
หันตุเจ้ามาอีป่อจวนไปอยู่อันบนดอยบนว่า มีสำนัก ที่ปฏิบัติธรรมเนาะบ่ใช่สำนักสงฆ์แต่ว่าเป็นที่พักสงฆ์
เป็น ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์ที่อันอยู่บนดอยที่เจ้าบ้านเปิ้นทำก็ว่าไผทำก็
ไอ้
หลวงพ่อพระครูอย่าง
หลวงพ่ออัน
ส่งกะ
หลวงพ่อดีแล้วก็ครูบาทรงทิตะเดโส
หลวงพ่อดี เออ
แล้วก็อันตุปีชัยสมหรือตุปีเดชเนาะสมัยหลายปีมาละ
เออเออเออ เออเออเปิ้นสร้างไปปากันไปสร้างไว้กะ
ครับครับเปิ้น
อืม
ชวนชาวบ้านไปเพราะว่าครูบาอาจารย์สั่งไว้
อืม อ๋อ
ครูบาอาจารย์สั่งไว้ให้ไปเนี่ย ก็เลยว่า เนี่ยตามกรรมเปิ้น
เออเออเออน่าสนใจเฮา คงจะเป็นตีดีอะที่ครูบาอาจารย์สร้างไว้เนาะที่ปฏิบัติที่เหมาะเนาะ
ครับ ครับ
จะห่างไกลจากบ้านคนหน่อยถ้าจากนี้ไปนี่กี่กิโล
7 กิโล
7 กิโลก็บ่ไกล
ก็พอไกล
บ่ไกลแต่ขึ้นดอยหน่อยเนาะ
ขึ้นดอย
ขึ้นดอยรถเครื่องอย่างเดียวกะ
รถเครื่องได้อยู่วิบากขึ้นได้
โอ้วิบาก
แต่ก่อนนั่นก็มีสองเผาขึ้นได้
โอ้
รถเผาเดียวขึ้นมาได้
ช่วงเดินนี่ก็เดินไก่ก็จะว่าเดินนี่เดิน
เดินนี่ก็ไปหาอ่างนั่นก็ว่าบอกไก่กับพอดีพอดีเนี่ย5 กิโลเนี่ย6 กิโลเนี่ย
เดินขึ้นไปบนแหมประมาณ2 กิโลเนาะ
ประมาณนั้น2 กิโลกว่าๆเนี่ยถ้าว่าไปถึงตีนห้วยนะ
โอ้ เออเออ
ประมาณนั้นแต่วันเข้าไปมันก็เข้าไปเป็นป่าเป็นลำห้วยเนาะ
นะ เออเออเออ
น้ำมันก็มีอยู่มันเป็นธรรมชาติเนาะ
โอ
ก็ใจ้น้ำนั่นละ
เออ
ที่มาเนี่ยให้ดำนา
อ๋อเป็นขุนห้วยของ
ก็เป็นบารมีของครูบาอาจารย์เฮาเนาะ
เออ
ได้ไปรักษา
เออเออ
ห้องห้วยภูดอยเนาะเป็นศูนย์น้ำที่
เออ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 
หมู่เฮาได้ใจได้สอย
เออ
เป็นบุญกรรมบุญจู
เออเนาะนี่น้ำนะนี่ก็ใจตีเปิ้นเนาะเป็นอ่างหลวงเลยเนาะ
ใจที่พูดว่าละไหลมา ฮะ
เป็นอ่างเก็บน้ำหลวงเลยเนาะเป็นอ่างก็ว่าเขื่อน
ครับครับเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ จะว่าเขื่อนก็บ่ใจ
เป็นอ่าง
เป็นห้องอ่างแต่ว่ามันใหญ่
อ่างเอาใหญ่เนาะโอ้ดีละกลุ่มพี่น้องชาวบ้านเนาะ
ใหญ่ เกือบจะเป็นอ่างเกือบจะเป็นเขื่อนแต่กุ้มอียู่
ม คนบริหารอยู่เนาะมี
มีให้หมู่บ้านเนี่ย
อ๋อหมู่บ้านบริหารกัน
ครับก็กำนันเนาะเป็นเก้าเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็กำนันเพิ่นก็บริหารดูแล
เออเออ เออ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
เขาก็ฟัง ชาวบ้านเขาก็ฟังคำป่อนะ
อ๋อ
ก็กำนันเขานะ
ดีดี เดี๋ยวมีโอกาสมาอาจเป๋นเรื่องตี้บ่บังเอิญอะ หลวงป้อ ป้อปะเฮาอู้เรื่องนี้นะ
ครับ
อาจจะเป๋นบุญสัมพันธ์ตี้จะทำหื้อเฮาได้ปฏิบัติหั้นก็ได้ แต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้ามีโอกาสตังหน้า ถ้าใจ๋มันป๋งมันตกมาตังเพก็จะได้โทรมาบอก แล้วก็จะมาแอ่วผ่อ
ครับ ครับ
มาแอ่วผ่อ ถ้าเปิงใจ๋ก็จะปฏิบัติผ่อ
ครับ ครับ
ปฏิบัติแถวนั้น ถ้ามันมีอย่างดีก็จะได้อาจจะปฏิบัติยาว
ครับ
สักระยะก็เป๋นได้เนาะ
ครับ
อันนี้เป๋นเรื่องอนาคต ครับ ยังบ่แน่นอน แต่เป๋นสิ่งตี้น่าสนใจ๋ เฮานึกในใจ๋ว่าถ้ามันมีมันตึงมี
ครับ
ตี้สำหรับปฏิบัติของแต่ละต๋นมันจะเหมือนกั๋น
ครับ ครับ
ถ้ามันมีมันตึงมีอันมาจิมาบอก มันตึงมีจิมาบอกนะ
ครับ
อันนี้ก็เดินมาสุดปิดยังมีใผจิบอกกำแต่
<laughs>
ไปหันบางตี้ แต่ว่ามันยังบ่ใจ้เตื้อนะ หันป่าจ๊าหันหยังมันเตื้อ มันยังมีความวุ่นวายอยู่อี้นะ แต่อย่างอี้นี่ไก๋ อย่างอี้นี่เข้าท่าอยู่ เออ เนาะ ก็อยู่ได้ นี่ตังบนนี่ก็ ถ้านี่วันหน้าก็โซลาร์เซลล์ก็หยังก็ได้เนาะ ได้ ตังบนสับปะเลอ
ได้หมด ครับ
อันนี้ก็สนใจ๋เรื่องก๋านปฏิบัติ ตะกี้ถามคาถา ก็บอกคาถาตี้เฮาถือคาถาเดียว คาถาปะเลิกอะ แต่เฮาถือคาถาเดียว ไปตี้ไหน อิติปิโสภควา จบข่าวเนาะ
ครับ ครับ
บ่ถือนัก ถ้าถือนักมันบ่ลุ่มปุมปำ <coughs> มันขาดความมั่นใจ๋อะ
ครับ ครับ
อันเดียวปุ๊บจบข่าวไปเลย
ครับ ครับ
แม้กระทั่งกำบางกำนี่บ่ใจ้ถูกบาลี แต่เปิ้นถือเป๋นคาถา เปิ้นก็ยังเป๋นคาถาได้นะ
เป๋นคาถา
เออ อมขลุกขลุกนะกั๋นเนาะ
อยู่ตี้
เออ เปิ้นเจื้อ ถ้าเปิ้นเจื้อแล้วมันก็แน่ อันนี้ก็เจื้อเนาะ
ครับ ครับ
ป้อเป๋นคนตี้ขยัน เฮาดูแล้วป้อเป๋นคนตี้มีความตั้งใจ๋ทำงาน ถามแต๊นี่กิ๋นเหล้าก่อ
บ่กิ๋นครับ
แน่ คนอย่างอี้แปลกนะ คนตี้ใฝ่ตางนี้บ่ค่อยกิ๋นเหล้า แล้วก็พอทำไฮ่ทำนานี่ ทำนานี่ได้ผล แล้วก็ได้ตังค์เก็บกู้ปี๋นี่ คนอย่างอี้นี่ ป้อเลี้ยงใหญ่นี่
<laughs>
นี่นะ ปี๋นี้ทำนานี่กี่ไร่นี่ นาอี่ป้อนะสะนะ
10 กว่าไร่
เนาะ 10 กว่าไร่นะ 10 กว่าไร่ นางามอะ
เข้าใจ๋
เออ นางาม นางาม ปี๋นี้ก็ได้หลายตังค์ก้านี่ เออ ได้หลายตังค์ วันก่อนเฮาไปปะคนเฒ่าตี้สันละกร อันนั้นจากมีหยังสักอย่างนะป้อ เริ่มต้นมากับครอบครัวป้อแม่เปิ้นสะสมตี้ เผี้ยวพัดบกเอาอย่างเอาเนาะ สมัยก่อนเนาะ ก็ได้ตี้อยู่
สมัยผมก็บกเอาเหมือนกั๋น
ละ 40-50 ไร่นะ แล้วก็ ครับ ต่อมาเปิ้นซื้อ คนขายเปิ้นซื้อไว้ เปิ้นว่า ถ้าเปิ้นซื้อกว่าคนตี้อื่นมาซื้อ
ครับ
ถ้าคนตี้อื่นมาซื้อมันจะเป๋นของบ้านเฮาเลยว่ะ
มันก็คิดถูกอยู่
เออ ซื้อแล้วก็เปิ้นมีตังค์ เปิ้นไปอู้กับ ธ.ก.ส. ว่าเปิ้นมีตังค์ มีนาอยู่หม้ออี้ แล้วเปิ้นจะเยียะนา เปิ้นจะส่งหื้อปี๋เต้าอี้เต้าอี้น่ะ บ่าเดี่ยวแหม 2 ปี๋หมดแล้วอะ ตี้แกซื้อหั้น เดี๋ยวทั้งหมดมีอยู่ 74 ไร่
อ๋อ
สันละครมานั่งอู้กับเฮาหลังเฮาจัดรายการแล้วคืนนั้น
ครับครับ
นั่งอู้เป็นชั่วโมงอู้กันเปิ้นเป็นคนบุคลิกอย่างอีปอเนี่ย
อืม ครับ
บ่ฮู้จักจื่อเปิ้นพร้อมนั่นนะอู้กันไปอู้ก็ ดีใจว่าเปิ้นบ่กินเหล้า
ครับ
เอาเวลาที่จะกินเหล้ามาคิดกับว่าจะเนี่ยจะได้ให้มันงอกมันเงยอ่ะ
ครับ
มันงอกเงยทำงานก็บ่เร่งตัวเก่าแค่ว่าทำเต่าตีแกทำได้
ครับ
แต่ว่ามีความสุขกับสิ่งที่ทำ เนาะ
ครับ
เสียดายลูกบ่าวแกก็ตายละเหียเหลือหลานไว้ให้นี่นะเลี้ยงหลาน
อืม นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เลี้ยงหลานก็ตีอย่างนั้นก็มันน่าก็ของหลานเนี่ยแกว่า
ครับ
คนเฮาบางแต่มันก็ เนาะ
ครับ
สร้างทรัพย์สินไว้ก็มันกับอำนวยกับคนนั้นสืบตองก่อนนะ
ครับครับ
อีปอมีหลายคนกันลูกเต้า
แต่ ก็ยังที่ว่านี่ก็ตายเหียละนะ
เออน่ะ
ตายเหียละ
เหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันเนี่ย
เออนะ
แล้วก็ยังตอนเท่านะ
ฮะ
ยังตอนเท่า
โอ
ก็มีลูกหลานญาติก็มีอยู่พี่น้องก็มีอยู่
้ มันแปลกนะป่อเป็นอย่างหูมัน จะเสี่ยงกรรมเขายะเนาะฮะ มันจะเสี่ยงกรรมที่เขาต้องห่วงอย่างไผนักยะเนาะ
บ่ห่วงครับ
เออถ้ามีเขาอยู่ห้องห่วงซะป่ะนะป่อ
ก็บ่ห่วง
เออเดี๋ยวนี้เขามีแล้วเขาก็ไม่ได้ห่วงเรื่อง
บ่ห่วงเพราะว่าเขาไปดีแล้วนี่นะ
เออแล้วก็ป่อที่อู้ก็เขาวันนั้นเป็นอู้เรื่องหนึ่งว่า อัน ผม บ่นิยมการแปลงบ้านแปลงอย่างให้ลูกให้เต้าเขาจะอยู่อีก อย่างนั้นลูกผมตึ้มก็จะแปลงให้มันถ้ามันอยู่ผมก็ตึ้มแปลงให้มันผมเอาตีให้มันแล้วแต่มันดีกว่า
อ๋อ เพิ่น
ตีนี่มีกา
เพิ่นให้ใจความสามารถ
ใช่ตีนี่มีกาแต่ว่าบ้านนี่การถ
อืมอ๋อแม่นแม่น
บ้านรถนี่การลดลงมาสร้างไว้ให้เขาถ้าเขาอยู่ปวกกิน
อ่าแม่น
เพราะว่าก็
อ่า
แล้วก็บ้านนี่10 ปี 20 ปีเป็นปูนเป็นงามเพียงได้แก่จางเนี่ยมันถึงเก่า
ครับ
สุดท้ายกับรถแมคโครตุบมันก็ บ่เหลืออย่างนะแต่ว่าตีนี่ก็คือเป็นกำไรอย่างเดียวอย่างเออคนนี่เข้าท่าเป็นคือถูก
ครับ ครับ อ่า
เนี่ยหลายๆคนนี่หล
อ่า
งความคิดตัวเก่า
ครับ
หักลูกคือเนี่ยจะได้ให้เขาสบายที่สุด บ่ให้ตุกอย่างเฮาปอ คือไปทำการทำงานบางคน
มันได้ใจ
เออ
มันได้ใจ
แม่นได้ใจ
อ่า สุมาจะบอกสุภาพอะไรว่ามาต้องนอนจ้างผมมา
เออ
พ่นปุ๋ย
ใช่
แต่งตัวนี่บอกสุภาพอะไรก็
โอ้ไม่เป็นอย่างอีกานี่กาเช้านาน่ะ
พอสุมา <laughs> เจ้านา
ปกติจะรอกว่านี้วันนี้โดยวันหน้าก็ปะรอกว่านี้
เจ้านาโดยตรง <laughs>
<laughs> เออ
ครับ
นี่ปะป่อนี่แหมคนนี่นะโอ้กันถูกใจนะนะ
ครับ
อันนี้ก็คือเวลาเดินธุดงค์อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งสำคัญเหมือนกันชีวิตของผู้คน รอบตัวเฮาเนี่ยบางเตืออันเนี้ยเฮาไม่เคยปะกันมาก่อนแต่มาปะกันด้วยบุญ ถ้าเฮาเดินมาก่อนอาจจะปะปะป่อถ้าป่อไปซื้อควาเหียก่อนเฮาก็ปะอีป่อนะ
อืม
มันพอดีพอเหมาะ
จะ มีใจ
มาปะมาพบกันแล้วก็อนาคตตั้งนาอาจจะ ได้ร่วมทางกันบ่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะในทางบุญทางกุศล
ครับ ครับ
ทางเพศมีการมีงานก็ดีทางอาตมามีการมีงานก็ดี
ครับ
ดีมดีวันนาอีปอก็จะไปเอวฮะเนาะ
ครับ
มีศรัทธาคนหนึ่งแห่งคนอย่างอีปอมก็อยู่บ้านนั้น บ้านปง บ้านห้วยบง ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ปอเนตรธรรมขันธ์คนนี้จิตใจอาสา เอาขวาจะไปเนี่ยการตรงตัวเก่าจะไปตีเข้า ไปหันเปิ้นแบกเข้า สวะขวาไว้ ข้างตางหันไปช่วยเปิ้นแบกเข้า เปิ้นว่าเปิ้นเป็นคนอย่างนี้วะนิสัยเปิ้น อัน ชอบช่วยเขาจะช่วยเฮาช่วยเฮามันได้คิด แต่ว่าหันเปิ้นแบกโอ้เข้ามันได้จะแล้วอีเนี่ยคนเดียวต้องยอกต้องยอกไปช่วยเปิ้นแบก เข้าเช้ากว่าไต ถ้าเปิ้นแบกคนเดียวก็เช้าเที่ยว แกไปช่วยเปิ้นก็เปิ้นว่าไปเกิงแล้วไปจัดเร็วอีน่ะ นะแล้วแกจะเป็นคนที่เจ้าบ้านฮัก เปิ้นเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนเก็บเงินเก็บทอง รถไถมีรถไถคนเดียวตั้งไถนาคนเดียว <laughs> ถ้าจะอายุเท่ากันนะ <laughs> อันโทรหาเขาอีพ่อฟังรายการอยู่อันหันว่าอาจารย์จะมีงานเดือนเมษาปีแล้วนะ พ่อจะมาช่วยเนอะอีนะเขาอ่ะอีพ่ออยู่ไหนยังไงอยู่พะเยา ใกล้ๆพ่อจะไปช่วยอาจารย์จะเตรียมงานเดี๋ยวเขาก็บอกให้ฟัง ไกลเตรียมงานปุ๊บไป ขับรถไปคนเดียวจากพะเยาไป เขาก็อู้ก็ละอ่อนคนเท่านี้มาแปลกจะมาอะไรได้บ่เบยเนาะ ศึกษากันพออีกกันเนาะถ้ามาดีเขาก็ดีตอบมาดีเขาก็ต่อเอียนี่นะ ไปเขาไปถึงเจ้าไปถึงปุ่นเจ้าก็ไปก็โอ้ ไปเขาก็บอกการบอกงานให้ช่วยการช่วยงานเนี่ยการช่วยการอู้เป็นคนชาวนาเป็นเนี่ยจ้างมั้งเนาะ เนี่ยบาฮักแหงเนี่ยไป ที่นี่คนทั้งบ้านตายเขาโทรหาโอ้อยู่สัก2 วันเนี่ยกาคนทั้งบ้านตาย เอ๊ะจะได้ผมไข่ไปแต่อาจารย์ก็ไปแล้วก็กลับกับป่ะเป็นยังวะ เป็นยังไงเนาะไปเถอะมันใหญ่ได้คนตายติดกันนี่แล้ว เขาก็เอาตังค์ให้แก อ่ะตังการน้ำมันโอ้บ่เอาบ่เอาป่ะผมอันอาจารย์ผมเอาอีหรอ การน้ำมันกำเอากาแห้งกะที่จ่วยหั่นกำเอาน่ะ เขาก็ว่าโอ้คนเฒ่านี่คบได้เนาะกลับไปบ้านเขาพอว่าหายแซบก็หมายแซบโอ้เสียศพแล้วปิกไหม <laughs> ช่วยเนี่ยการจนแล้ว แล้วก็เขามีการมีงานที่วัดถ้าแกจะบอกแกลักฟังทางวิทยุ อันนี้แกก็แปะ ไปช่วย หอบคว้าไปหารถขับรถไปคนเดียวนะ ไปนอนปุ่น2-3 วันวะ อันนี้กับวันนั้นนี่ก็เดินไปทางปุ่นอ่ะเดินไปทางงานบ้านแกไปแวะบ้านแกไปแวะหลายๆบ้าน แล้วไปแวะอันบ้านปากกวาวเขาเล่าให้ฟัง เพิ่นนิสัยอย่างเงี้ยเพิ่นนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่นเจ้าบ้านนี่ฮักเพิ่นเนี่ย คนเป็นจิตอาสาเนาะเสียสละนะดี นี่ก็มีให้มีนะมีอย่างเหมือนกัน เนี่ยคนอย่างอี้ถึงจะมีอีป่ะ ถ้าคนมักกินเหล้ามักกินยามันจะสะหน่อยนะมันเสี่ยงกับ เขาว่ามันจะเสี่ยงอย่างนักแล้วอ่ะ เขาตีว่าราคาเหล้ามันต่อได้อ่ะแต่ความคิดจิตใจที่มันจะหุ่มการหุ่มงานหุ่มเก็บหุ่มเคลียร์มันมี คนกินเหล้ามักม่วนไป อันนี้ได้ปะกันแล้วนี่เป็นบุญอีแม่ยังอยู่
ครับ ยังอยู่
อายุตัวไหนอีแม่
แม่นี่นุ่มเหลือพ่อไปหลายปีอยู่
อ๋อ60นี่กะ
60ปลายอยู่
6ไปเด้อ
63แล้วเดี๋ยวนี้
63เป็นเกิด0เนี่ย0 07กะ
ก็จำ
0 0 05
บ่05ก็04เนี่ยเนาะ
04 05ละ
สองอย่างเนี่ย 04 05
เฮานี่06นะนี่บ่
อ๋ออ๋อ
06เกือบจะเท่าละ26ละ
เกือบจะเท่าหรืออยู่บ่ต้องเท่าตัว
เกือบจะเท่าละ
<laughs> หนุ่มไปเมิน
ถ้าเขาว่าเกือบจะเท่า
อืม
นะ อ่ะวันนี้ก็สรุปความว่ามาปะโยมป่อเนาะ
ว่า ครับ
ป่ออันได้พบปะ พระธุดงค์วันนี้เนาะ
ไว้สาไว้สา อ่า
อาตมาชื่อพระมหาสมชาติชาตปัญโยเนาะจัดรายการทางสถานีวิทยุคลื่นสีขาว
ครับ
28สถานีตั้งเชียงคำนี่ก็ฟังได้
ครับ
ช่วง20 นาฬิกาถึง22 นาฬิกานะตั้งพะเยาก็มีแฟนรายการนักอยู่
อืม
วันนี้ได้มาพบมาปะ ป่อก็ถือว่าเป็นบุญของอาตมา
ครับ
ได้มานั่งมาพักในห้างที่ป่อแปลงไว้นี่ก็เป็น
ครับ
สัปปายะสะดวกสบายเดี๋ยวจะอาศัยฉันเพลที่นี่เนอะ
ครับ
กับข้าวมีแล้วไม่ต้องห่วง
อ๋อ
เหลือก็จะได้ปั่นนี่ปอดเลย
<laughs> สาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณก็หวังว่าครั้งนี้ในการพบปะกันไว้ใจครั้งแรกเนาะ
สาธุสาธุ ครับ
เป็นครั้งแรกแต่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครั้งอนาคตข้างหน้าก็หวังว่าคงจะได้
ต่อไปฮะ
พบปะกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันต่อไป
เป็นครั้ง
อำนวยพรให้ปอและครอบครัวเนอะลูกหลานทุกคน
ครับ ครับสา
อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนยะไห่ใส่สวนยะไห่ยะนาก็ขอให้ได้ผลผลิต
ครับ
ดีตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการ
ครับ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลั
สา
งสาธุสาธุ